สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องเมียหรั่งพาแซ่บจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พามาแซ่บกับเมนูเมี่ยงปลา พร้อมกับกุ้ง กุ้งฝรั่งจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็ปูนะจ๊ะ มีขนมจีนมาด้วยจ้า แต่ว่าบ่รู้สิเอาลงหม่องใดพี่น้องเอ้ย ผักเต็มถาด ผักมาทั้งสวน อ่ะ เอาแอบๆ ตรงนี้แล้วกันเนาะ มา แซ่บๆ นำกันกับทิพย์เลยจ้าพี่น้องจ้า น้ำจิ้มทิพย์ก็จะตำมีรสชาติเปรี้ยวเผ็ดหวานจ้าพี่น้องจ้า หวานนำล่ะพี่น้องเอ้ย มักกินหวานจ้ะ เพราะว่าเมี่ยงจะต้องกินแบบรสชาติแบบหวานๆ เนาะพี่น้องเนาะ มา ก่อนอื่นขอกินกุ้ง กุ้งฝรั่งจ้ะพี่น้องจ้ะ ตัวใหญ่ๆ เบิ่งดูล่ะ กุ้งฝรั่ง กุ้งอันฝรั่งเขากินแบบนี้จ้ะ กุ้งหรือกั้ง กุ้งอะเนาะ <laughs> เพราะมันมีกล้าม <laughs> กุ้งแบบมีกล้ามพี่น้อง มา ซิมกุ้งก่อนนะจ๊ะเนาะ อันดับแรก ก้างมันค่อนข้างเนื้อหลายอยู่ แต่ว่ามันจะกินยากนะจ๊ะเนาะ หวานพี่น้องเอ้ย มักกินอยู่อันกุ้งอันนี้ แต่ว่าเปลือกมันแข็งพี่น้องเอ้ย มันแกะยาก แกะจังต้องค่อนข้างแบบว่าระวังนิดหน่อย เบิ่ง เนื้อตัวใหญ่ๆ มาบัดห่อผัก ผักกาดขาวฝรั่งจ้ะ ห่อไปเลยเนาะ ห่อเมี่ยงจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้กินเมี่ยง ใส่ขนมจีน เมี่ยงกุ้งนะจ๊ะ คำแรกเนาะ น้ำจิ้มก็น้ำจิ้มแบบเข้มข้นจ้ะพี่น้องจ้า เข้มข้นแบบรสชาติเปรี้ยวเผ็ดหวานสามรสจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันกับทิพย์จ้ะพี่น้องจ้ะ อ่ะ คำใหญ่ไปสองคำละ อ่ะ คำน้อย FC มักกินคำน้อย จะมีทั้ง FC มักกินคำใหญ่ FC มักกินคำน้อย อ่ะ จัดให้สำหรับคนแบบว่าบ่ต้องกินคำใหญ่หลาย พอดีพอดี แบบผู้ดีจักหน่อย อย่างประมาณนี้ อ่ะ จัดให้คำเล็กๆ ครับ